ทุกคนตอนนี้เราจะสอนใส่ชุดใหม่นะ เมื่อกี้เราไม่ได้บันทึกเสียง ซึ่งสอนใส่ชุดแบบผู้ชายนะทุกคน เริ่มแรกให้กดเข้าเกมมาก่อนนะ อะไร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  เริ่มแรกกดมา เดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยว ทุกคนจะเห็นมีชุดด้านล่างตรงนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนกดเข้ามา และอันนี้คือเราแต่งตัวไว้แล้วนะ ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหมด้านล่างของตรงดวงตาตรงนี้ แล้วทุกคนก็กดมาตรงนี้ ทุกคนจะสามารถเปลี่ยนเสื้อผู้ชายได้ตามแบบนี้ ส่วนตรงนี้ทุกคนไม่ต้องงงนะว่า เอ๊ะทำไมเราไม่กดตรงพวกนี้ ตรงนี้เรา มันต้องดูโฆษณา เราไม่อยากดูโฆษณา แล้วทุกคนก็จะสามารถเปลี่ยนได้ ผู้ชายก็เหมือนกันสามารถเปลี่ยนตาได้ เราใช้เป็นตาอย่างนี้นาทีนะ นี่ตรงนี้ และตรงนี้คือที่เปลี่ยนสีตา แล้วก็ใช้เป็นตาสีน้ำตาล ผู้หญิงก็ตาสีน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นแบบช่องหมวก ช่องตา ช่องหน้ากากปากอะไรประมาณนั้น ช่องสีเปลี่ยนตา ช่องสีเหลืองก็ของตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ช่องสีนี้ ส่วนตรงนี้ทุกคนก็จะสีนี้ สีนี้ ที่จริงเราในชีวิตจริงเป็นสีนี้อยู่แล้วนะ คือเราก็จะแต่งอย่างนี้ นะ ทุกคนเห็นตรงนี้ทุกคนก็กดออกมาเลย ทุกคนก็ออกมา ทุกคนก็กดเข้าเริ่มเกมเลยนะ รอก่อนทุกคน ทุกคนเราเข้าเริ่มเกมแล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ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 ที่จริงเราไม่ต้องกด เราเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ทุกคนซึ่งตรงนี้คือแจ็คพอต ตรงนี้ก็เอาไว้ต่อยคนอื่นตรงนี้ ส่วนตรงนี้ทุกคนกดมาตรงที่สามชั้นตรงนี้ ทุกคนกดเข้ามา จะเป็นอย่างนี้ทุกคนกด แล้วทุกคนก็จะแปลงร่างเป็นผู้ชาย แปลงร่างเป็นผู้หญิงได้ ทุกคนไม่ต้องงงว่าตรงนี้คืออะไร กดมา มาอยู่บ้านผู้ชาย กดมามาอยู่บ้านผู้หญิง อย่างนี้ทุกคนก็จะสามารถ ผู้ชายก็ทำได้เหมือนกัน นี่ก็จะแปลงร่างเป็นผู้ชาย กดมามาอยู่บ้านผู้หญิง เอาเป็นผู้หญิง กดมามาอยู่โรงเรียน กดมามาอยู่บ้านผู้ชาย กดมามาอยู่บ้านผู้หญิง ทุกคนกดตรงนี้ มาอยู่ นี่ ไง อยู่ใกล้สถานีตรงนี้ทุกคนเห็นตรงนี้มีอุกกาบาตอยู่กับฝานะ ตรงนี้เป็นสวนหน้าโรงเรียน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม มานี้ ปึ๊บ กลับไปที่บ้าน เห็นไหมทุกคน ซึ่งเราจะชอบใช้แต่ตัวละครผู้หญิง ที่เราก็คุณก็เดี๋ยวนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ ทุกคนมีคนเรียกเราว่าพี่จะเรียกพี่ทำไมเราก็อยู่ มีคนถามว่าพี่คะช่วย สอนเก็บเสื้อไง สอนเก็บเสื้อของผู้ชายหน่อย ก็มาสอนมานานแล้วนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ในโรงเรียนฮะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเรียนเลย ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเรียน จอดตรงนี้นะทุกคน แล้วเราก็นั่งให้ผู้ชายหาที่นั่งเอง เราคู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  เราคูมามาเอ๊ะ ทุกคนจะพาทุกคนไปเล่น วัน ทุกคนเราจะพาทุกคนไปเล่นภาษา โอเคนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในโรงเรียนให้โรงเรียนวิ่งทุกคนในชีวิตจริงอ่ะ ทำนะ ตกตายเลยนะ อันนี้ในเกมทำไม่ได้ ทำได้ในชีวิตจริงทำไม่ได้ ชีวิตจริงไม่ต้องขี่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ ขี่ขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ได้ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นก็ได้ยิงยาก อันนี้ห้องน้ำชายประตูฟ้าห้องน้ำหญิงประตู ส่วนตรงนี้ผู้ชายกับผู้หญิงก็ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหม ว่าเลยผู้ชาย ตรงนี้คือตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ดูว่าเขาว่ายน้ำอะไรกันยังไงอะไรยังไงนะทุกคน ส่วนให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนให้เราว่ายน้ำเล่น ผู้ชายก็ว่ายน้ำกัน เนี่ยผู้ชายอ่ะพอเราขึ้นบกแล้วผู้ชายเนี่ยช่องด้านล่างตรงนั้นคือตรงที่เราพาไปดูเมื่อกี้เนี่ยถ้าผู้ชายถ้าเราขึ้นมาบกมันก็ขึ้น ขึ้นมาบนหลังคา บางครั้งผู้ชายมันไม่ขึ้นนะ ถ้าผู้ชายมันไม่ขึ้นทุกคนก็จับอุ้มผู้ชายใต้น้ำแล้วก็ขึ้นมา อันนี้คือตอนเฮ้ยทุกคนแต่เราลืมไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่บ้านผู้หญิงนะทุกคน เข้ามาแล้วก็จะมี เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า ห้องน้ำ ไอกินข้าวอยู่ขออภัยด้วย ห้องนอน ทุกคนเห็น ปุ่มนี้ ถ้าทุกคนกด ห้องใต้หลังคา จะวางอะไรลงไปก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ขอให้โหลดเกมมาก่อนละกัน ไม่ใช่ว่าไม่ได้โหลดแล้วเล่นได้เลย ห้องพ่อแม่ มีกระป๋องเอาไว้ให้เด็ก เก็บเงิน ห้องครัว มีโต๊ะโซฟาถ้าทุกคนตรงนี้ ทุกคนกดตรงนี้ก็จะเป็น อย่างนี้ทุกคนแต่ทุกคนสามารถเสกทีวีได้ทุกคนกดมาตรงรูปสามเหลี่ยมแล้วทุกคนกดมาตรงนี้มันก็จะเป็นทีวี ถ้าทุกคนกดตรงนี้ก็หาทีวีได้ แล้วทุกคนก็ จะมาวางไว้นี่ก็ได้ นี่ทุกคน ห้องผู้ชายก็ทำได้เหมือนผู้หญิงเลย นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบาย ค่ะคอยดูจะคุณด้วย บ๊ายบาย เอาทุกคนเราสามารถนี่เรามีรางวัลอยู่อันนึง เราใช้ นี่มันไม่ใช่เสียงเพลงนะมันเอาอีกไม่ได้ มันคือการเรียกผีมาทุกคน สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายทุกคนเราลืมบอกไปถ้าเราใช้เป็นตัวละครอย่างนี้ทุกคนอ่ะจะเห็นปุ่มตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นปุ่มตรงนี้ถ้าเราต่อยตรงกดโดนแบบนั้นอ่ะมันจะได้แค่ต่อยอย่างเดียวแต่ถ้าทุกคนกดตรงนี้ทุกคนอ่ะใช้ แต่ถ้าทุกคน จะมี ทุกคนต้องดูโฆษณาตรงนี้ให้จบแล้วมันจะมีอาจารย์มะเหมียว มันก็จะมีเป็นตัวละครแมวแล้วทุกคนอ่ะก็จะแปลงร่างได้แล้วพอทุกคนแปลงร่างเป็นแล้วอ่ะมันก็จะเป็นแบบ ถ้าทุกคนแปลงร่างแล้วอ่ะมันก็จะแบบ ถ้าทุกคนแปลงร่างเป็นอาจารย์มะเหมียวแล้วมันก็จะสามารถปล่อยพลังได้หลายแบบปล่อยพลังไฟอย่างนี้ก็ได้ เอาปล่อยพลังไม่ทันทุกคน สำหรับวันนี้ก็สบาย